ลงไปเลยเผ็ดแห้ง
คนนี้ดีแล้ว
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง
เป็นคนนี้ดีแล้ว
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง
เป็นแอ่ง แซ่บแห้งเนาะพี่น้องน่ะ
เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด
แซ่บน้องอ่ะ เรื่องนี้ก็เบิ่งด้วยโทรศัพท์ขอยเนาะ นี่ตำบักหุ่งหมดถ้วยหนึ่งเนาะ
บ่แม่นยำแมงกะพรุนหัวกระสุนบ่เนี่ยหรือว่าแมงกะพรุนน้ำจืดบ่เนี่ย นี่คือแมงกะพรุนเนี่ย แม่นหยังสานี่ของกินนี่แม่นหยังน่ะ แม่นบ่แมงกะพรุนอันนี้
น้ำอุ้งใช่แมงกะพรุนเนาะ
ใส่บักนาว
ฟังเสียงเนาะ
กินแมงกะพรุน กินแมงกะพรุน กินแมงกะพรุน
อันนี้แมงกะพรุน
บ่แม่นบักนาว
กินแล้วแมงกะพรุนน้ำนองแม่นบ่นี่
บักนาว
นี่คือแมงกะพรุนแม่นบ่เลย
บ่แม่นบักนาว
ทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิมาลองอันน่ะแมงกะพรุนน้ำนองเนาะเนี่ย
จะไปย่างบอกว่าบักนาวบักนาว
นี่ อันนี้ก็เปลือกแมงกะพรุนเนาะนี่ น่ะ
นี่นั่นเราเป็นคำขาวห้องนะคะ ไปเปก่อน
ทุกคนนี่ก็คือแบบผีตายอึดตายอยากเนาะทุกคน แบบผีตายอึดตายอยากมาหลายมื้อหลายเว้นเนาะนี่
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแมงกะพรุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แกงหมู แกงหมูนะครับ คนนี้ก็ไม่ตัวหัวนะครับ คนนี้ก็ศพแดงเลย นี่มาเบิ่งคำเขานี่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  ตามลงไป
สุดยอดสุดยอด
ชอบ
กล้อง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  กอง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 
อันนี้ก็แกงหมูใส่ผักบุ้งเนาะ
ว้าแกงหมู
อันนี้ก็เป็นแมงกะพรุนอันน่ะน้ำน้องสะเนาะอันน่ะ
อ่ะ นี่เนาะนี่
ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
นี่เนาะทุกคนนี่คำเขาทางกระสีซ้ำนี่เนาะนี่
เอามาให้แน่น้องแตดนะเอาไว้แน่น้องแตด
น้องเคยมึงจะเอาบ่น้องเคย
เอาน้องแตด